สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event เดี๋ยวนะ สายพันธุ์กันเว้ยพี่มึงไปซื้อมือถือใหม่แต่เดี๋ยวต้องถ่ายโอนข้อมูลอีกกู สรุปได้ตัวร้อยกว่าแถวบ้านพี่มันไม่ค่อยมีรุ่นดีๆขายเท่าไหร่ แต่ก็สเปคก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ไปฟังราคาพวกไอ้พวก500กับ1,100กูยังงงพี่ยังงงราคาแม่งเท่ากับคอมเลยเหรอวะ20,000 กว่าบาท ฟังแล้วสยดสยองเลยครับพี่ บอกเฮ้ยถ้าขนาดนั้นซื้อคอมดีกว่าไหมว่าถ้ามือถือแพงขนาดนั้น แต่ร้อยกว่าก็ใช้ได้อะมาเราก็มาตกกันต่อดีกว่าวันนี้พี่มี quest เหลืออยู่ ดีนะสีม่วงกับสีฟ้า ฟ้า5ม่วง6เราก็ตกกันไป เป็นครั้งแรกนะที่พี่ได้ล็อตสีม่วงมันจะอัพทุกๆ5เวลที่เราอัพอะ5 1 6 11อะไรเงี้ย พอ6มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน11อ้าวเฮ้ย อิดซะแล้ว ถ้าสีแดงนี้แสดงว่าเป็นตัวแดง ใช่ ทีละเวล โอ้ แล้วแถมยังได้ไมสโตนด้วย คุ้มคักคัก กะลักกุ๊กกุ๊กเดี๋ยว คุ้มกุ๊ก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 กะลุกกุ๊กกัก ม่วง2เนี่ย เป็นครั้งแรกนะที่พี่ได้แม่งหลอดสีม่วง ปกติแม่งไปก็เขียวกับฟ้ากูก็ไม่ทันแล้วสีฟ้า2สีฟ้า3ม่วง ฟ้า4ม่วงเท่าไหร่หลวงพี่ไม่ได้นับเหมือนกันแต่ฟ้า4แล้วโอเค ยังขาดอีกตัว เดี๋ยวนะขาดม่วง ขาดม่วง2ฟ้า2ใช่ไหม ขาดม่วงอีกหนึ่ง ขาดฟ้าอีก2 เอาม่วงครบแล้วกู นี่ก็ขาดฟ้าอีกสอง ค่อยไปรับทีเดียวก็ได้ ขาดฟ้าอีกหนึ่ง เพื่อม่วง เอา ม่วงอีกแล้วมั้งไม่ก็บาราคูด้ามีสองอย่าง บาราคูด้าครบพอดี วันนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเอาแค่พอเสร็จเฟสเพราะเดี๋ยวต้องเก็บไว้ทำมันอื่นด้วย ยังไม่พอ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิป Zombie Frontier 4 นะครับ Shadow from ABYSSES Part 4 นะครับเป็นไงบ้างครับใครตกไปถึงได้ถึงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะ เพราะว่าพี่ก็ฟังอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ขายแค่กุ้งตัวเดียวก็ไป area ถัดไปแหละ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ